離れない最後の愛を見つける。旅へ飛び立つ。
Amdriver นักรบจักรกล
眠らないこの街で何を見失うのか、探し出す鍵を最後しとで君は見つけ出す。夢から覚めた夜に止めどなく溢れ出し、心の奥に潜むそうと今を抱き寄せて、マジスティックな夜にドラスティックな君がグラマラスに着こなして青い道走り続けよう。一瞬で未来見極める君とこのまま離れない最後の愛を見つける。旅へ飛び立つ。
Hello People ทีมหน้าใหม่คือเจนัสและลากูน่ากับ First Battle ที่ผ่านมานั้นตกอยู่ในอันตราย เพราะต้องการช่วยครอบครัวหนึ่งที่หนีไม่ทัน และผู้ที่เข้ามาช่วยก็คือดาราของ Amdriver ทีมของชีนนั่นเอง ทั้งสองคนที่โดนตัดหน้าไป จะต้องไปพัวพันกับเรื่องอะไรอีกนะ
ตอนที่ 2 แนวสมทบ
ก่อนอื่นก็เริ่มจากตัวแรกสินะครับ
โอ้เย่เหมือนกับการทักทายสินะฮะ อืมอืมเอา เออ น่าเสียดายนะ ที่ลงทุนทำมาแล้วก็เสียเปล่าอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ
ไม่ต้องโกรธกันเลยนี่นา
นายได้หนึ่งตัวแต่ฉันได้ศูนย์นี่
เย่
แต่ว่านะ
ฮะ
ชิ
แต่ว่าอะไรอ่ะ
ฉันก็คือตัวฉัน
อะไรกันเนี่ยเจ้าหมอเนี่ย
ฉันทำผิดอย่างนั้นเหรอ กาวซาวดี้
ชาวเมืองตอบรับอย่างดีเลยค่ะ
ก็พวกที่อยากจะได้ความปลอดภัยนี่นะฮะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ เพื่อเงินสนับสนุนไม่ใช่เหรอ
ก็อย่างนั้นแหละนะ
แล้วพวกหน้าใหม่อะ
พวกหน้าใหม่ทำไมเหรอคะ
ชี้แล้วก็สนใจด้วยงั้นเหรอ
ไม่สมกับเป็นนายเลยนะ
ไม่หรอกนะ
เฮ้ยยู
ฮะ
ไปร่วมทีมกับชีล่ะคิดว่าเป็นไงอะ
อะไรนะ
ลุยคนเดียวมันลำบากนะใช่ป่ะ
ก็เพราะว่าพวกวัคชีนน่ะมีเยอะกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับเจ้าพวกนั้นน่ะ เพราะฉะนั้น
ดักกับทัฟก็ลุยกันเป็นคู่ แล้วที่เซราไปเข้าร่วมกลุ่มนั่นก็
ชายนิ่ง
อ๋อใช่ดูเหมือนกับว่าทำงานกันเป็นกลุ่มเลย
อ๋อ
ดูเหมือนว่าจะล้มไปได้หนึ่งตัวแล้วนะฮะ
เซรานะ
เซราอยู่นั่นนี่นา
ดูเหมือนว่าพวกพับจะคอยสนับสนุนอยู่ด้วยนะฮะ
เพราะอย่างนั้นไงไปกันเถอะนะ
ไปไหนอะ
ก็ไปหาทีมของชีนไงไปทักทายเขาหน่อย
ฮะ
ปรบมือให้เจ้านักสืบด้วยครับ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
หน้าตาก็หล่อ
จะไม่แจ๋วเหมือนกันนี่นาเราเนี่ย
เร็วไปพันปีนะ
โอ้โอ้โอ้
<laughs>
เฮ้ยยู
โอ้โอ้ ฉันไม่เอาด้วยแล้ว
Why อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ก็คือไม่ยังไงเล่า
ชื่อเสียงความสามารถเป็นที่หนึ่งเชียวนะ
แค่ไปทักทายสักหน่อยก็น่าจะดีนะฮะ
บอกแล้วไงว่าฉันก็คือฉัน
อ่าฮ่า เรด
ฮะ
ไว้
ไง นี่มันหน้าใหม่ไฟแรงนี่นะ
ให้คือว่าตั้งใจจะมาทักทายนะครับ
มาคนเดียวเหรอ
ครับ
มีแขกมาแน่ shooter มือดีมาหาเราแล้วนะเพื่อน
โอ้โห เฮ้ย ก็น่ากิน
นั่งลงก่อนสิ
ลืม
เดี๋ยวไปชงกาแฟมาให้กันแล้วกันเอาแบบเดียวกับร้านกาแฟในเมืองเลยดีมาก
ครับ
<laughs>
มันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ห่างจากนี่ไปแค่ 20 กิโลก็จะเป็น Black Area ออกมาเล่นที่นี่ก็โอเคนะครับ
อืม
แม่เรื่องของความเร็วกับพลังเนี่ย Amdriver ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนี่นะ
จากนี่ไป 20 กิโล จะเป็น Black Area เหรอ อ๋อ
ไง
นายเองเหรอ
<laughs> เนี่ยเหรอคำทักทาย แล้วเป็นไงบ้างอะ
ฮะ
First Battle เนี่ย
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ นั่นเป็นวิธีการของพวกนายอย่างนั้นเหรอ
ที่ทำอะไรไม่ระวังน่ะพวกนายต่างหาก
ว่าไงนะ
อย่าโกรธไปเลยนะที่นายทำมันไม่ผิดหรอก
ฮะ
ฉันจึงได้ไปช่วยยังไงเล่า
หมายความว่าไงอ่ะ
นายฟังนะ พวกชาวเมืองเนี่ย เขาต้องการให้พวกเราไปช่วยเขา
ช่วยเหรอ
ใช่ เพราะพวกเขาถูกลุกรานโดยบัคชินตลอดเวลา เพราะฉะนั้น Amdriver ที่ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อพวกเขาน่ะ จึงสามารถมัดใจพวกเขาได้ยังไงล่ะ นายน่ะไม่ผิดหรอก แต่ว่าประสบการณ์มันก็สำคัญ มาได้ทุกเมื่อเลยนะ ฉันรอนายอยู่
มันยอดไปเลยนะเนี่ยที่นี่นะโอ้โหอร่อยหวาน
เราก็แค่ทำตามหน้าที่เท่านั้นเองอะนะ
เงินสนับสนุนก็เพียบเลยใช่ปะ
ก็เป็นเงินสนับสนุนจากชาวเมืองทั้งนั้นล่ะนะ
สุดยอดไปเลย
มาทำด้วยกันมา
ผมพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
มีรายงานแจ้งว่า Area J2 กำลังถูกโจมตีโดยบัคชีน ขอทบทวนอีกครั้ง มีรายงานแจ้งว่า
เอาละ
Area J2 กำลังถูกโจมตีโดย
จะเอาอุ้ย
อย่าลนลานละกัน
บัคชีน
มันตั้งใจรุกรานโลกจริงๆเลยนะฮะ พวกบักชีนเนี่ย
ฉันไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอก
แต่ว่าเจ้าพวกนี้มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ
เรื่องแบบนั้นน่ะก็ไปถามบักชีนดูสิ
มันเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าก็ไม่รู้
มนุษย์ต่างดาวเหรอ
นี่เรื่องแบบนั้นน่าจะเป็นไงก็ช่างเหอะถ้ากำจัดบัคชีนได้ก็จะได้เงินสนับสนุน และจะได้เป็นคนดังของเมืองแถมมีแต่คนสนับสนุนด้วยอย่างนั้นแหละ
นั่นมัน Amdriver เหรอ
โอ้เย่
Get right
Catapult lift up ระบบการยิงออก 6 o'clock low เจนัส Catapult set on Ready start ลากูน่าราเลเรีย Catapult set on Ready start
ไปกันเลย
Come on
Alright
นายก็เหมือนกัน
ฉันด้วยเหรอ
ก็บอกแล้วไง ประสบการณ์น่ะเป็นสิ่งสำคัญ
ไปกันเลยพรรคพวก
Get right アムドライバー。 Get right アムドライバー。
ดูเหมือนว่ามันจะแปลกๆยังไงอยู่นะ
จะไปรู้เหรอ นายก็คิดอย่างนี้ไม่ใช่หรือไง
โอ้เอา เราจะยิงพวกมันจากตรงนี้กันเลยสินะ
อย่ารีบร้อนหน่อยเลยนะ
อ้าว
ระยะแบบนี้จะยิงให้โดนมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะต่อให้ยิงโดนก็จัดการมันไม่ได้
เพราะพลังทำลายลดลงอย่างนั้นเหรอ
ก็อย่างนั้นแหละ
ถ้างั้น
ก่อนอื่นเราต้องรอให้พวกมันเคลื่อนไหวซะก่อน ถึงเราจะไม่รีบร้อนแต่เจ้าบัคชีนพวกเนี้ยมันไม่โจมตีคนหรอกเพราะมันทำเป็นแค่ทำลายเท่านั้น
แต่ว่ามันจะตอบสนองกับแอมเอเนจีนี่นะ
สรุปว่ามันจะเล่นงานเราสินะ
โอ้
อ้าวเฮ้ย กูจะไม่ให้ผ่านเลย
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันต้องเข้าไปทำลายเมืองแน่เลย
ลุยเลยดีกว่า
ลองลุยสองคนไหมล่ะ
เอ๊ะ
ลุยคนเดียวล้มได้ตัวเดียวมันจะไปสนุกอะไรเล่างานของพวกเราคือกวาดล้างมันต่างหากเล่า
แต่มันจะดีเหรอ
นี่แหละการเปิดตัวอย่างแท้จริงแสดงพลังให้เห็นสิ
Thank you เฮ้
เฮ้ย
คิดมากนะคิดมาก เฮ้
ถ้านายว่าอย่างนั้นแล้วก็
ดีละตามนี้ละ
อย่าปล่อยให้มันเข้าไปตัวเมืองเด็ดขาดเลยนะ
แน่ละใครจะไปยอมล่ะ
ถ้าอันตรายขึ้นมาเมื่อไหร่จะไปช่วยแล้วกัน
เอ๊ะ Get right
ออกปฏิบัติการ
นายนี่นิสัยไม่ดีเลยนะ
นั่นสิ
ไม่ว่าใครก็ต้องล้างบาปก่อนแล้ว
อย่าปล่อยให้มันเข้าไปในเมืองได้เด็ดขาดนะ
นี่ทำไมถึงเป็นคำสั่งประจำเลยอ่ะ
มาแล้ว
จะเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขอโอกาสเจ๋งๆให้ฉันหน่อยสิเพื่อนรัก
ตอนนี้แหละ
โอเค ย่า เสร็จละ
เฮ้ย
หืม จะว่าไป นั่นใครน่ะ
ก็นั่นไง เด็กใหม่ที่เคยช่วยคนเอาไว้น่ะ
เฮ้หมูเป็นบ้าเลย
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ ไปกันเลย
ก็บอกว่าอย่ามาสั่งฉันไงเล่า
อ๋อเด็กคนนั้นนี่เองฝีมือดีนี่นา
แต่ว่ายังอ่อนประสบการณ์นะ
อะไรอะ
ย่า
อย่าง
นี้นี่เอง
หรือว่าจะ
ไม่เห็นแล้วว่ามีกลุ่มสองแบบนี้
การตั้งรับกับซิตไลน์เป็นเรื่องที่ควรรู้อยู่แล้ว แต่ว่า
จุยอ่ะ ย่าโอ้ยโอ้เกือบไป ย่าโดนจนได้
แย่แล้วสิ
หน่อยนะ
ลากูน่า
ข้อมูลนี่เหรอ
ไม่มีค่ะ
มือใหม่เหรอ เซนดีนี่
ยา
โอ้
<laughs> ไม่เบาเลยฮะ
แต่ว่ามาได้แค่นี้แหละนะ
ใช่
ว้าวเอาเรื่องเนี่ย
เฮ้ย เสร็จกัน หน่อย เยอะ
เคกับโรเชตเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ฉันขอแล้วนะ
ชิน
อ่ะเสร็จฉันละไฟ
ข้อมูลของมือใหม่เหรอ
อ๋อ
ดีมาก ไปกันเถอะ
หลอมละลาย สำเร็จแล้ว
เฮ้ย มันหลุดเข้าไปในเมืองจนได้สินะ
พลาดไปหน่อยนะ
ก็มันช่วยไม่ได้ดีนะทำได้ดีแล้วล่ะ
นี่เธอ ไม่เคยมีใครสอนเลยเหรอ
อะไรล่ะ
ว่าระวัง second line เอาไว้ให้ดีเนี่ย
Second line เหรอ
ยัง Amdriver แบบ support เนี่ยต้องคอยดูข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ลากุน่าเราเลเลียไงคือว่าภารกิจครั้งนี้นะผมคิดว่ามันเป็นงานที่หมูมาก
พุ่งเข้าใส่โดยไม่มีคนคุ้มกันเนี่ยนะ
อะไรนะ
เลย ตอนมาแค่ไหนเนี่ยเราสู้ได้
ดูเหมือนว่าทีมหน้าใหม่จะพบกับภาวะคับขันเข้าอีกครั้ง
การที่ไม่ช่วยเหลือหลังจากที่พวกเขาพลาดในครั้งนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ความจริงอยากจะมาช่วยเร็วกว่านี้เลยนะครับเนี่ย
แต่ว่าพวกบัคชีนก็ไล่ต้อนพวกเราเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
วางใจได้แล้วล่ะ
ไม่ได้สอนเขาเรื่อง second line ลองเหรอคะ
แต่ว่าไม่ได้เห็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอย่างนี้มานานแล้วนี่นะ
ใจถูกใจ ขวัญใจเรา
ขอบคุณ
ไงนายเองเหรอ
ทำไมถึงไม่บอกเรื่องนั้นกับฉันล่ะ
สองคนล้มได้5 ตัวแต่การเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมมากเลยจริง
พวกเราทำได้แค่คนละตัวเองนะ
น่าเสียดายฮะ
คิดว่าพวกฉันเจอกับอะไรบ้างรู้ไหมอะฮะ
ๆเงินสนับสนุนก็มีนี่นะ
รอมันอยู่ใช่ไหมล่ะอันตรายนะ
พอเถอะนะ
รอดูจนถึงตอนนั้นเลยสิท่า
อืม
นี่
นายชื่อเจนัสใช่ไหม
ใช่
ก็ให้โอกาสไปแล้วนี่ นายทำให้มันหลุดมือเองนี่นะ
เฮ้ย
ผู้ที่ช่วยเหลือทีมหน้าใหม่ในเวลาคับขันก็คือชีนปีอาส ถ้ามีพวกเขาอยู่ บัคชีนก็คงทำลายเมืองของเราไม่ได้แน่นอน
โอ้ย
さあ始めよう。僕を呼んでいる。回り道だってずっと前から知ってる。変わらないように変わっていけるんだ。そう不器用だけど大切なことが一つある。 Straight from my heart 今ならわかるんだ。僕に残されたわずかな innocence 終わりのない旅へ。
สวัสดีฮะ จอยฮะ คนที่ปากหวานก้นเปรี้ยวเนี่ยมีอยู่ทุกที่เลยนะฮะ เจนัสเหลืออยู่ตัวคนเดียวแล้ว อ้าว เซราที่เป็นหน้าใหม่เหมือนกันก็แยกตัวจากพัฟเหรอ หรือว่าเพื่อนรักจะแตกคอกันซะแล้ว แต่ว่าบักชีนตัวเบ้อเร่อเป็นศัตรูนะฮะ ตอนต่อไป Get Ready Amdriver Border Tag ไม่นานเกินรอแล้วฮะ